ตามกันเลยตามกันเลยครับพี่น้องเห็นแล้วเห็นแล้ว รถที่บรรทุกแพ <laughs> เห็นเขาบอกว่าหมู่บ้านนี้ชื่อหมู่บ้านบุ่งหวาย จังหวัดชัยภูมิครับพี่น้อง บ้านบุ่งหวายบ้านบุ่งหวาย ว่าจะโทรถามบรรดาเซียนๆสักหน่อยว้ายไม่ต้องแล้วพี่น้องครับผมเข้าวัดแล้วเข้าวัด เข้าวัด โอ้ใช่ใช่ครับพี่น้องใช่ใช่ <laughs> สวัสดีครับสวัสดีครับแหมไม่ต้องโทรถามใครสวัสดีครับผมทุกเซียนครับ แม่ได้ที่ได้ทางพอดีเลยเดี๋ยวหาที่จอดสักหน่อยครับพี่น้องครับผม จอดตรงนี้แหละ สวัสดีครับเจนน้ำ แหม ไม่ให้โอกาสผมเตรียมตัวเลยนะเนี่ย เห็นรถแล้วก็ตามก็เลยครับพี่น้องครับผม ยึบยึบ ยึบแม่ <laughs> โอ้ยชีวิตเซียนแหเนี่ยวันนี้ก็จะมาล่าจะมาลุยกันในวัดเลยเนาะ วันนี้เป็นวันอะไรเนี่ย <laughs> ไม่อยากล่าอยากลุยกันครับพี่น้อง มา หลังจากที่ หน่องแลนเดอร์แต่งองค์ทรงเครื่องเรียบร้อยแล้วก็จะล่าเซียนแหต่อ มีใครมั่งโอ้เซียนดุกเซียนดุก ไปด้านนู้นก่อนเนาะ ด้านนู้นก่อน สวัสดีครับ กล้องกำลังเดินทางนะครับ <laughs> สวัสดีครับทุกเซียนครับสวัสดีครับผู้ช่วยครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับผมสวัสดีครับเสี่ยออสครับผมครับอะไรครับเนี่ย
สิงครับ
<laughs>
เมื่อวานเมาวัว
เจอกั้วเจอกั้ว
วานก็เอาวัว
เมื่อวานไปอยู่ไหนมาครับ
ทำวัวอยู่
ทำบัวเหรอฮะไม่ได้ลงปลาเหรอฮะ
ไม่ได้ลงเลย
ขออนุญาตสอบถามวันนั้นบ้านหางเลียงเนี่ยเป็นไงครับหางเลียง
ทางเล็กก็ปลาเล็ก
ปลาเล็กเหรอฮะ
เมื่อไหร่
โอ้หางเลียงที่ผ่านมานู้นน่ะ
อ๋อ
ที่ผมไปถ่ายอ่ะ ครับวันนั้นได้เป็นบิ๊กหวายใช่ไหมวันนั้นน่ะบิ๊กหวายครับผมครับ ครับใครมันหมานะครับไปก่อนครับผมครับไปทักทายคนอื่นครับผมครับ
เพิ่นเหมาไปหน่อย
สวัสดีครับเซนดุกครับผมตัวนั่นกิโล60เนี่ยพอดีเลยเนี่ย โอ้โหแล้วขายให้ป๋าตันเปล่าเนี่ย ขายป๋าตันเนี่ยกิโลเท่าไหร่
50
50 บาทโอ้โห <laughs> สบายเลยวันนี้เสียมาไหมครับเสียมาไหม เสียไม่มาเหรอ
ไปส่งของ
แล้วเมื่อวานนี่ดุกไปวันไหน
นนไทย
โนนไทยบ่อ2,400เหรอ
ใช่บวช
ได้ไหม
ไม่ได้จักตัว
<laughs> เห็นพอปลาตันเราได้3 ตัวเหรอ
ป๋าตันได้คนเดียว
โอเคครับผมครับวันนี้ดุกกันหมานะครับครับผมไปต่อครับพี่น้องครับผม แหมดูรถเซียนดุกดู <laughs> โอ้ยลองก็ขโมยแหเด้อดุกเอ้ย รถเซียนครับ โอ้มีลำไยด้วย สวัสดีครับเซียนครับมันหมานครับผมขออนุญาตทักทายครับผมครับ แม่ในวัดในวัดในไหนก็ไม่เว้นเลยกันเนาะ <laughs> เสียงใครเสียงใคร เสียงใครเสียงใคร เดินมาเรื่อยๆครับ อยู่มุมด้านทิศโอ้ลูกพี่ โฟกัสทางไกลครับโฟกัสทางไกลครับทีมงานช่างอ้าครับผมโฟกัสทางไกลครับผม <laughs> เดี๋ยวจะไปกินข้าวด้วยเด้อ บรรยากาศดีครับเนี่ยมองดูจากรูปการรู้สึกว่าฝนจะตกนะครับเมื่อคืนนี้ผ่านมาสวัสดีครับเซียนครับเป็นหมานทุกเซียนครับผมสวัสดีครับ ยกยังจะต่อยผมเลยเนาะ <laughs> สวัสดีครับแม่ตุ่มครับผม
ครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับเมื่อวานเป็นไงบ้างได้ไหมฮะ
โอ้สวัสดีครับ เมื่อวานนี้ไม่ได้ไปไหนครับ ไปดูบ่อปลาแล้วไม่ได้สักบ่อเลย
อ๋อแล้วเราจะลงเมื่อไหร่ครับ
ไม่ได้สักบ่อเลย
ไม่ได้สักบ่อเลยเทสก็ไม่ได้เรื่องได้เราเลย
ครับ ฝากเตือนหน่อยนะครับ มีมิจฉาชีพเอารูปโปรไฟล์ผมไปลง
อ๋อครับครับผมครับผม ครับ
<laughs> ไม่รู้ว่าใคร
ครับ นั่นดิฮะ
ทีมงานแจ้งเตือนมา
เราต้องระวังกันนะครับเนาะ
โดนกันเยอะเลยว่างั้น
ครับผมก็คิดว่า กล้องนี้ก็อาจจะเป็นประโยชน์นะฮะสำหรับคนที่เข้ามาดูเนาะ
ครับ
จะได้ดูแลและช่วยกันประมาณนี้ครับผม
ครับ
เขาดังแล้วเขา
ครับผม
คือเขาไปนั่นน่ะ
ไปก่อนครับจังหวะครับผมไปก่อนแม่ตุ่มครับครับ
มากินข้าวจ้ะลูกมากินข้าว
ครับครับกินข้าวครับผมเดี๋ยวเจี๊ยบปากด้วยกันครับ สวัสดีครับเซียนครับสวัสดีครับเซียนครับผมสวัสดีครับ สวัสดีครับทุกเซียนครับสวัสดีครับผมเสนอหน้าทักทายครับสวัสดีครับ รถเก๋งนี่บรรทุกแพมาเรียบร้อยแล้วนะครับ ไหนล่ะ เอาทำไมไม่มีแพในรถ ไหนเอาลงมาแล้วเนี่ย
ลองน้องน้ำ
ลงมาแล้ว ไหนแพไหน
นี่
สีเขียวเนี่ยนะสีขาว
เป็น
โอ้ขาวเนี่ย ดูนะเขาใส่ได้ยังไงฮะแล้วรถเก๋ง อ๋อพับเป็นสองท่อนนะครับ อ๋อครับผมครับมันหมานนะครับวันนี้เด้อ ครับผมครับ สวัสดีครับประเสริฐครับสวัสดีครับ ประเสริฐมันหมานครับผม ไปกันอีกครับพี่น้อง ทักทายปราศัยเซียนแห เจอกันทุกวันเมื่อผมได้ถ่ายทำ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับเซียนจิตครับผมสวัสดีครับเซียนพัดครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
หมอป่าครับผมโห
คักหลายมากับไผน่ะ
มาคนเดียว
มาคนเดียวหญิงเดียวอ่ะ
มาบินเดียวบินเดียวมาสายเขาอ่ะ
เมื่อวานนี่บัวไทยเอาผมเมื่อตอนผมได้ปลาไอ้นั่นเนี่ย ปลาที่ศพวันนะ
ได้ เห็นอยู่ เห็นอยู่ตามสบายครับผมตามสบายครับครับผมครับ สวัสดีครับกลุ่มเซียนนี้ขออนุญาตทักทายครับเซียนหลอยครับผมชิดหมื่นไร่ครับผมครับครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับกินข้าวครับ
ครับผมเบิร์ดธงชัยครับผมแบงค์วงแคสก็มีดารานะครับเนาะ เมื่อวานนี่แบงค์วงแคสเป็นไงครับได้ไหมครับเมื่อวาน
ได้5-6 โลเองครับ
ข้าว6 โล
น้ำลึก เขาไม่เอามาน้ำออกให้
ครับอ๋อแมวน้ำให้ครับผมครับไปก่อนนะครับ
ครับผม
โอ้โหแฉะแฉะพี่น้องแฉะแฉะ แฉะ ยังไม่ทราบนะครับใครเป็นคนจัดนะครับ การวางทุ่นเขานะฮะหนึ่งทุ่นเนาะ สองทุ่นเนาะ ขออภัย หนึ่งเส้นสองเส้นสามเส้น น่าจะประมาณ30 เซียนประมาณนี้นะครับพี่น้อง เดี๋ยวซูมสักหน่อยเผื่อมีปลากระโดดขึ้นมา <laughs> ปลาจะกระโดดไหมเนี่ย ฝนตกฝนตกครับเมื่อคืนนี่ สงสัยอากาศหนาวอากาศหนาว <laughs> ลูกอีช่างถ่ายครับสวัสดีครับเสลอยครับ สวัสดีครับเสลอยเมื่อวานเสลอยได้เยอะไหมเมื่อวานเนี่ย ได้ประมาณกี่โลครับเสลอยครับ3 ตัวเหรอครับ คนจัดเหรอครับเนี่ยคนจัดเหรอฮะขออนุญาตสอบถามครับผมกี่เซียนครับท่านครับ
จ้า 36ค่ะ
36 เซียนบัตรละ
600
600 บาททุกที่นั่งใช่ไหมฮะฝั่งก็มีแพก็มี
จ้ะ ไม่มีฝั่ง
อ๋อไม่มีฝั่งมีแพอย่างเดียวครับชนิดของปลาเป็นปลาอะไรครับผม
จ้ะ เป็น ปลา ปลาบึกปลาตะเพียนปลานิลปลาจาระเม็ด
ครับปลาบึก ครับ ครับผม อ๋อได้ลุ้นเลยบึกไซส์ประมาณขนาดไหนฮะ
2 ปีอะค่ะ
บึก2 ปีก็ประมาณสัก 7-8 โลมานี่เนาะโอเค
ปลาจาระเม็ดก็
ครับ
3 โล 4 โลแล้ว
บริเวณนี้หมู่บ้านอะไรครับผม
บ้านบุ่งหวายค่ะ
บุ่งหวายตำบลอะไรฮะ
วัดโคสิตาราม
วัดเหรอตำบลเหรอ
วัดโคสิตาราม วัดโคสิตารามตำบลลังงาม
อ๋อตำบลลังงาม
ใช่ค่ะ
อำเภอ
อำเภอเนินสง่า
อ๋อจังหวัดชัยภูมินะครับขอบคุณครับ
เดี๋ยวดูขอบคุณค่ะเดี๋ยวดู
ผู้จัด พ่อเฒ่าเมื่อวานได้กี่โล
เมื่อวานนี้ได้5 ตัว
<laughs> ผมลุ้นพ่ออยู่ พอเส้นลอยก็ขึ้นอยู่
ไม่ได้มีแต่ปลานะไม่ได้
วัน พ่อจะได้ยี่สุกเยอะนะวันเนาะใช่พ่อ
มีแต่ปลานะมีแต่
ได้ยี่สุกตัวเดียวเหรออ๋อเห็นอยู่ครับผมเห็นอยู่ครับผม
บ่น้องขามหน้าดีมีคนเฮ็ดไอ้
วันนี้ให้พ่อมันหมานนะครับพ่อครับครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับผมสวัสดีครับหมอสมบัติครับผม
ไม้พายหายบ่
สวัสดีครับทุกเซียนครับผมมันหมานครับวันนี้30 กว่าเซียน
ละเอา กระสอบมาใส่กัน
สวัสดีครับคิงคอบล่าครับผม เจอกันทึกบอกเลยมีแต่หนาเก่าๆผมใครดูคลิปของผมมันจะมีแต่เซียนเก่าๆหนาเดิมๆครับพี่น้องครับผมสวัสดีครับเซียนกำสมหวังครับผมครับชวนน้ำตื้นครับชิดครับผมครับ
ครับมากินข้าว
เซียนปรองครับผมครับมาเราก็จะขออนุญาตจากลา ท่านผู้ชมในมุมนี้แล้วกันนะครับอาหารที่รสเด็ดที่เจ๊ไรนะครับ เซียนปอเตรียมมาจากบ้านห้วยตอนครับผมฝากท้องด้วยนะครับจากลากันมุมนี้เลยบ๊ายบาย